ทุกมื้อนี้ก็ทันสมัยเด้ เพิ่นมีทีมงานปั่นพระคือกัน ทีมงานอิติปิโส โยมแม่ ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ก็จะมีคือกัน ทีมงานพราหมณ์คือกัน ครูบาอาจารย์คือกันนะ เพราะฉะนั้นญาติโยมมาเนี่ย เมตตา
โอ้ย พวกอันผู้บางว่าทำไมต้องไหว้ประธานเอง เขียนชื่อไปนี่แล้วนี่เรา เอา เรา เช้านี่เรา ผู้ว่าทั้งศรีสะเกษ เราเฮ็ดบุญหาแม่ เขียนชื่อแม่เรา ชื่อเรา
ประชาสัมพันธ์ให้เรานำแน่ แล้วเว้าอยู่นี่ล่ะ ประชาสัมพันธ์ไปโลด ยังมาช่วง
ทั้งครูบาอาจารย์เพิ่นมาเข้าปริวาส เพิ่นก็มาเฮ็ดบุญเนาะ กับร่วมบริจาคช่วยงาน เป็นค่าน้ำค่าไฟแล้วว่า คือเพิ่นอยู่กรุงเทพฯนะครับ อยู่กรุงเทพฯ แต่ว่าเพิ่นว่าซื้อเฮือนอยู่ศรีสะเกษ แต่ว่าแม่เราอยู่กรุงเทพฯ คือคุณแม่ทันสุภา คันธรักษ์นะครับ จากศรีสะเกษ 1,000 บาท พระบุญธรรม ธนพล สุขใส 500 บาทนะครับเนาะ คุณมาร่วมบริวาสให้
เพราะฉะนั้นเป็นบุญ
บุญนำ
ฝากมาร่วมกันหลายๆ
แล้วมาจากกรุงเทพฯ หรือว่าอยู่ศรีสะเกษ
เอ้า ถ้าจะถ่ายรูปก็ไปขยายไว้เฮือนเด้อ ก็อย่าลืม เอาไปเขียนไว้ ชี้ให้ดูเบิ่ง พ.ศ. เท่าใดก็ลงไว้พร้อม ปีนั้น เป็นแม่ไปทำบุญบ้านดอนใหญ่ มีครูบาอาจารย์มาจำนวนเท่านั้นเท่านี้ เพิ่นมาจากหั้นจากนี้ <coughs> พร้อมแล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะ พร้อมแล้วก็เอาเด้
เอาเลยพี่น้องเฮาก่อนเอาเวลาเนาะ เอาเข้าสู่พิธี ต้องครับ พอมาต่อไปเตรียมพนมมือ เตรียม วาง ขอคำบูชา อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มายังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มายังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิ มายังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมานังนิธิตัง ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมา